หลายคนเชื่อว่า เอ ไอ จะช่วยให้โลกดีขึ้น แต่ที่จริงมีแค่ตัวเรานี่แหละที่ทำได้ เรามนุษย์ตัวเล็กๆที่เชื่อว่าอนาคตของโลกเริ่มต้นได้ด้วยมือของตัวเอง มนุษย์ที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆเพื่อช่วยโลกใบใหญ่ มนุษย์ที่พร้อมปรับตัวเองเพื่อเปลี่ยนโลกให้สดใส เพราะทุกการกระทำเล็กๆคือพลังขับเคลื่อนโลกให้ยั่งยืนคูโบต้า
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้าทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปานนะคะพามาศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะคะ ที่นี่เนี่ยมีประวัติยาวนานกว่าร้อยปีเลยค่ะ ส่วนตัวปานนะคิดว่าที่นี่น่ะจะเด่นในเรื่องการขอเรื่องการงานค่ะ แล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวปานพาไปไหว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ปานหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้
ขอบคุณค่ะ ตัวจริงผิวดีมากเลยครับ อันนี้ที่ใช้เซรั่มกระปุกแดงๆปะคะ หนูดูอยู่นะในทีวี
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ถ้าอยากผิวดีแบบพี่ปานแบบมีแนะนำไหมคะ
เทราจีน่า คุณอะไร
เปิ้ลค่ะน้องเปิ้ล
น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลเห็นก็คือไทรจีน่าค่ะ
ค่ะ
ก็เอาอย่างนี้ละกันค่ะไหนๆมาแล้วนะคะ ถ้าขอกันตรงนี้นะคะ ก็จะกล้าให้เลยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็เป็นโปรพิเศษส่วนตัวจากพี่ปานธนพรแล้วกันนะคะ พิเศษให้น้องเปิ้ลนะคะ แล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ แต่ว่าต้องโทรมาตอนนี้นะ ห้านาทีนี้ไม่จำกัดสายคุณผู้ชมคะกดรอเลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์ค่ะ ให้ ห้า นาทีไม่จำกัดสายเซรั่มนะคะ สอง กระปุกใหญ่นะคะ สอง พกพานะคะ และก็โลชั่นน้ำหอมกันแดดค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ไปเลยยาวๆ สองสาม เดือนนะคะ ตกวันละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปโทรก่อนนะคะ
อ่าเลยขอให้ได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะเคล็ดลับของที่นี่คือการที่เราต้องเอาผลไม้ที่เราไหว้เนี่ยกลับไปด้วยนะคะทั้งสองสามอย่างก็เอาไปไปทานนะคะ ให้เป็นสิริมงคลนะคะ อย่าลืมนะคะ รีบโทรนะคะ ให้ทันอ้าวน้องเปิ้ลโทรยัง โทรแล้วค่ะ อ้าวโทรให้ทันนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือ ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์เซรั่มนะคะ สองกระปุกใหญ่นะคะ สองพกพานะคะ และก็โลชั่นน้ำหอมกันแดดค่ะ หลอดใหญ่หลอดนี้เลยนะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นจาก หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท คุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ว้าวดาราอาทิตย์นี้มีความน่ารักของเพิร์ลพีคจากละครสลักรักในแสงจันทร์มาให้ได้ว้าวกัน เจอกันวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ปอสละอินฟิน
ข้าพเจ้าจะขอพารัฐนันตาเข้าสู่ยุคใหม่
หมายความว่าอีกหกเดือน พวกเราจะถูกยึดทรัพย์ แล้วก็ถูกยิงเป้าเหมือนกับเจ้าลุงล่าฟ้าเหรอครับ
พ่อได้หาทางแก้ไว้แล้ว ลูกต้องแต่งงานกับผู้หญิงไทย
ปิ่นจำเจ้าแสงแก้วได้ไหม พ่อเนี่ยจะให้ลูกสองคนแต่งงานกัน
คุณรักน้องปิ่นหรือเปล่า
ความรู้สึกของผม ก็เป็นเรื่องของผม ไม่เห็นจำเป็นต้องเปิดเผยให้คุณรู้เลยนี่
อยากจะทำอะไรที่ใจอยากทำก็ทำเลย
ไอ้เรื่องระยำเรื่องแพร่ออกไปเนี่ย คนอื่นเขาจะพูดถึงเรายังไง
ทุกท่านทราบไหมครับ ว่าการแต่งงานในครั้งนี้เนี่ยมีผลประโยชน์เป็นเบื้องหลังมิได้มาจากความรักที่แท้จริง
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้าแสงแก้วปิดบังอะไรไว้
ไม่ว่า
ก็ต่อให้เจ้าทำอะไร ก็เปลี่ยนความจริงที่ว่าผมกับแสนแก้วรักกันไม่ได้
ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี
สมัคร วันดีพรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป วันดีบนสมาร์ททีวีได้เลย
คุณ ห้องน้ำเดี๋ยวผมจัดการเอง
เรื่องขัดห้องน้ำเนี่ยผมมาโป ก็แค่ขัด ก็แค่ขัด
คุณพ่อโปรเรื่องโป๊ะ ต้องนี่เลย เป็ดโปร โปรตัวจริงยอดขายอันดับหนึ่ง ไม่เปลืองแรงขัดแม้คราบฝังแน่น ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โปรตัวจริงต้องเป็ดโปร
แบรนด์คู่คนไทยมาตลอด สามสิบห้า ปี และยังโปรต่ออย่างมั่นใจ
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair พร้อม Peptide Complex ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
สินเชื่อที่ดินเงินชัยโย วงเงินสูงสุด ห้า ล้านบาท ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปี เกษตรกรไทยมั่นใจ เพราะใช้ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่ง ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Lucky Flame ครัวไทยต้องไฟแรง เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame ข้าวเกรียบกุ้งฟูชิ เพิ่มปริมาณ สิบเปอร์เซ็นต์กรอบเต็มร้อย อร่อยเต็มคำ